เอมเอมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เราจะมาซื้อไก่ตันประชันศึกอีกครั้งหนึ่งในงบ ยี่สิบเก้า บาทมาประชันกับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท และผมนะครับก็มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายมาบอกเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับซึ่งนั้นจะเป็นอะไรต้องรอฟังในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีแล้วเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยไก่ตันประชันศึกก็ตอกก็ตอก โอ้อืม และในคลิปนี้ เราก็จะมาอยู่กับโรหนึ่งแสน sub ของน้องฟอนก็ขออนุญาตตั้งโชว์ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมเราได้โลหนึ่งแสน sub มาแล้วครับผมขออนุญาตเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะปรบมือฉลองให้ผมสามที อันนี้ไม่ได้เรียกสามทีแล้วครับเขาเรียกว่าสาม step แล้ว ก็วันนี้นะครับผมมีทั้งเรื่องข่าวดีก็คือได้โลแสน sub และข่าวร้ายจะมาบอกกับเพื่อนๆทุกคนนะครับข่าวร้ายนี่บอกก่อนนะครับว่ามันเป็นข่าวร้ายสุดๆนะก็คือผมนะครับหลังจากที่ไปนอนโรงพยาบาลนะอยู่สี่วันสามคืนแล้วก็ห้ามนอนเฝ้าหรือห้ามอะไรใดๆเยี่ยมได้อย่างเดียวสองเวลานะครับตอนนี้เนี่ยผมออกมาแล้วแล้วผมก็ได้ทำการเอาเสมหะนะครับผมเก็บเสมหะสามวันเพื่อที่จะไปตรวจเพาะเชื้อดูว่าผมเนี่ยเป็นวัณโรคหรือเปล่าซึ่งผลนะครับก็ออกมาแล้วและผลที่ได้นะครับก็คือผมนะเป็นวัณโรคปอดครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับมันรักษาหายได้แต่ต้องทานยาต่อเนื่องหกเดือนก็สำหรับใครที่กำลังจะเป็นโรคร้ายไม่ว่าโรคอะไรหรือกำลังป่วยอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้สู้ๆอะไรเข้าไว้ห้ามร้องไห้ออกกำลังกายบ่อยๆดูแลตัวเองกินของที่มีประโยชน์รับรองหายแน่นอนครับและผมก็จะพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดคือเป้าหมายของผมเนี่ยกะจะลงคลิปทุกวันแต่ลงคลิปทุกวันไม่ได้ผมไม่ชอบเลยนะแบบเรามีข่าวร้ายอะไรแบบผมเป็นโรคนู่นโรคนี่สรุปคือผมเป็นวัณโรคปอดครับที่ผมบอกว่าเป็นอ่าหลอดลมอักเสบบอกว่าเป็นปอดติดเชื้อข้อสรุปที่ไปตรวจมาล่าสุดเลยคือผลออกมาว่าติดเชื้อครับผมเอ้ยผลออกมาขึ้นว่าเป็นวัณโรคปอดจบเลย <laughs> จบเลยจบเลยที่ไหนไม่จบเอ้ยไอ้ฟอนก็ว่าไปนะโอเคผมกลับเข้าคอนเทนต์ของเรากันต่อนะครับทุกคนอย่าเศร้าอย่าเศร้าไปเลยนะให้ผมเศร้าคนเดียวก็พอเฮ้ยไม่ใช่ละก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะมีงบ ยี่สิบเก้า บาทมาซื้อไก่ตันประชันศึกกับ ไอ ดี สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับมาดูกันว่า ไอ ดี ไหนเนี่ยมันจะตึงกว่ากันนะเพราะว่าราคามันก็ต่างกันหลักร้อยหลายร้อยอยู่นะมาดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงอ่า รีวิวให้คุณผู้ชมดูโนเตรียมโนใดๆนะครับผมและก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมและเราไปเริ่มกันเลยชิคก็ได้และตอนนี้เราก็โผล่มากันหน้าร้าน Happy Store บริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียง ยี่สิบ บาทนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเตรียมตังมา สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท พอดีแบบเพะเพะแพะแพะเลยทีเดียวเชียว โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะทำการมาเริ่มจัดไก่ตันเลย เมื่อกี้นี้ผมบอกเลยว่าผมบอกยายมาว่าผมเป็นวัณโรคอะไรอย่างงี้เนาะ ยายก็บอกให้สู้ ไม่ร้อง เขาบอกว่าห้ามร้องไห้ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นหนักกว่าเดิม เขาบอกห้ามร้องไห้อะไรนะยายขอให้หนูกินยาเขียวใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นคลอโรฟิลซึ่งยายจะชอบให้พี่กินมาก เพราะยายจะบอกว่ากินแล้วมันจะแข็งแรงนะ ซึ่งก็มีบ้านไหนเป็นเหมือนกันไหมครับ แต่บ้านพี่เนี่ยเป็น ขนาดอยู่โรงพยาบาลยายก็เอาคลอโรฟิลมาให้กินนะ เออคุณยายน่ารักมาก โอเคไป เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมอ่านตรงนี้เว้ย ซื้อไปแล้วสินค้าไม่ตรงปก สามารถขอโอเคสามารถขอเคลมไอดีใหม่ได้เลย ประกันสินค้ามีภายในหนึ่งวัน อัดคลิปตอนซื้อจนเข้า ไอ ดี และห้ามตัดต่อจะเคลมได้ว่าบางคนเนี่ยผมบอกเลยว่าผมโดนลูกค้าขี้ตั๋วเยอะนะ เออถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วเข้ารหัสได้ผมแนะนำให้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านทันทีนะแล้วก็จดไว้ด้วยว่าเราเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปกดตรงเลือกซื้อสินค้ากันเลยนะครับตึ๊บมันก็จะมาหน้านี้นะแล้วก็เลือก ไอ ดี ไก่ตันได้เลยนี่แล้วมันก็จะขึ้นไก่ตันทั้งหมดซึ่งล่าสุดนะครับผมขออัปเดตนิดนึงนะตอนนี้เนี่ยมีแบบให้เลือก tier ไอ้แบบเลือกเผ่าแล้วนะเผ่ามนุษย์เงือก tier สิบนะครับ วี สี่ ห้าร้อยบาทเผ่ามนุษย์เท่ากันครับห้าร้อยบาทเราเลือกได้เลยอยากได้เผ่าไหนหรือจะสุ่มนี่ครับสี่ร้อยห้าสิบบาทได้ tier สิบและที่สำคัญการันตีของแถมดาบคู่หมัดครบด้วยของแถมเยอะและตอนนี้เนี่ยก็จะมีไก่ตันให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับแต่วันนี้จุดประสงค์ของเราก็คือซื้อไก่ตันยี่สิบเก้าบาทใช่ไหมเดี๋ยวเราซื้อกันเลยครับผมผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มแน่นอนนะกดเริ่มเลยใช่ยี่สิบเก้าบาทมาแล้ว ไอ ดี ก็จะมาอยู่ตรงคำว่าข้อมูลสินค้านะครับเป็น ไอ ดี กับ password นะเดี๋ยวเราเอาไปเข้ากันเลยอ่ะซูเปอร์ let's go อันนี้ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับพิสูจน์ยืนยันตัวตนในกรณีที่เป็นลูกเต๋าบวกเลขสุดจะงงแบบนี้ผมแนะนำให้กดฟังเสียงแล้วฟังเอาว่าเขาพูดว่าอะไรแล้วให้กดตอบเป็นตัวเลขนะเพราะว่าเขาจะพูดเป็นตัวเลขภาษาอังกฤษนะจ๊ะโอเค
Three one one five zero nine six.
โอเคแล้วกดพิสูจน์ยืนยันไปได้เลยนะครับผมแล้วก็จะเข้ารหัสได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยและถ้าเป็นลูกค้าผมแนะนำให้ทำการเปลี่ยนรหัสทันทีโดยมาที่ฟันเฟืองกดไปที่ setting นะครับแล้วก็กดตรงนี้เลย password นะกดแก้ไขนี่ก็ให้บรรทัดแรกใส่รหัสผ่านเก่าใหม่บรรทัดสามใส่รหัสผ่านใหม่อีกครั้งแล้วอัปเดตได้เลยอันนี้ก็จะเป็นวิธีเปลี่ยนรหัสนะครับเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวเราจะทำการไปเข้า ไอ ดี ยี่สิบเก้าบาทกันเลยครับผมและตอนนี้เราก็กำลังโหลดข้อมูลสำหรับเข้ารหัสอยู่นะครับมาแล้วเชโดผลมังกร ผลมังกรนี่ยังตึงอยู่ปะอันนี้ผมไม่ทราบเลยอะเดี๋ยวผมปิดเสียงเกมแป๊บนี่นะผมได้เป็นผลมังกรเว้ยเออฟาร์มัดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นหมัด God Human Mastery หกร้อยด้วยนะเอ้ย item ก็โอเคมีทูชิตะยามะนะครับผมแต่ว่าไม่มีดาบคู่นะมีกีตาร์บุ๊กแล้วก็ตีบอสแอดมินเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผลปีศาจก็จะประมาณนี้เลยเออโชว์ให้เพื่อนๆดูไปนะครับปึ๊บปึ๊บอุ้ยมีกระจกด้วยบ้าโบแก ยี่สิบเก้าบาทมีกระจกด้วยเอ้ยโอ้โหบัดดี้ซอสฟาร์มัสแล้วคาเวนเดอร์ฟาร์มัสแล้วมิดไดเบดฟาร์มัสแล้วเซเบอร์ฟาร์มัสไปนิดนึงแล้วก็มีชิซุยนะครับฟาร์มัสไปนิดนึงสไปกี้ไทเดนฟาร์มัสไปสามร้อยโอ้โหเอาเรื่องครับแต่กีตาร์บุ๊กยังไม่ได้ฟาร์มัสโอเคไม่เป็นไรนะผมว่ายี่สิบเก้าบาทตอนขนาดนี้สุดยอดแล้วนะมีตังสามสิบสองล้านเบลีแล้วก็ fragment นะครับอยู่ สามหมื่นหกพัน นะเงินม่วง สามหมื่นหกพัน เลยเฮ้ยผลมังกร คือแบบ เท่นี่ครับสำหรับไก่ตัน ยี่สิบเก้า บาทได้ผลมังกรนะแปลงร่างไปเลยสิครับ อุ้ยไม่มีใครให้พี่พีเลยหรออุ้ยเสียงเกมดังมากท่านผู้ชม หูจะแตกคนดูอาจจะหูแตกได้แป๊บนึงมีคนโทรมาโอเคนะครับแล้วก็กลับมากันต่อเดี๋ยวผมจะทำการไปลองสุ่มผลสักนิดนึงนะเพื่อนๆแป๊บขออภัยเฟซเด้งด้วยครับพอดีเปิดเฟซทิ้งไว้อ่าเดี๋ยวเราแวะมาสุ่มผลกันสักนิดนึงนะฮะเผื่อจะได้ผลอะไรแบบเนี้ยปั๊ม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 ผล smoke นะหรือว่าผลควันผลนี้เนี่ยเริ่มต้นก็ฟาร์มดีใช้ได้อยู่นะเออเก็บผลไว้จะเก็บจะเก็บเก็บไม่ได้อ่ะนายเอาเปล่าเราเราเราให้นะอ่านี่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 เราเราให้นายนายเอาไหม โอ้ยทำไมนายแต่งตัวเท่จังเลยอ่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูไก่ตันราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทกันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้เนี่ยที่สำคัญเลยนะครับไก่ตันที่เรา วี เอส สี่ร้อยห้าสิบ มันไม่ได้ราคานั้นอีกต่อไปแล้วเพราะมันราคาเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ของยังการันตีให้เหมือนเดิมแต่ราคาถูกลงแค่นั้นเองเรียกได้ว่าน่าจัดมากๆเลยครับผมสุ่มได้โมจิตื่นแถมอีกต่างหาก โดยอันดับแรกก็จะเข้ามาสู่เว็บไซต์ Happy Store แล้วก็เลือกซื้อไก่ตันใช่ไหมครับผมเดี๋ยวผมทำการกดซื้ออืมสี่ร้อยห้าสิบบาทอยู่ไหนนี่กดซื้อไปเลยสั่งซื้อสินค้านะครับแล้วก็ใช้ไปเลยอย่าลืมโอ้ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับอ่านรายละเอียดสินค้าตรงนี้นะมันจะบอกว่าเออมันจะได้อะไรบ้างมันจะเป็นอะไรยังไงนะครับอ่านตรงรายละเอียดตรงนี้พอเนี่ยทุกอันอะเวลาเรากดเข้ามานะครับอ่านรายละเอียดตรงนี้มันจะมีบอกนะครับโอเคพอซื้อเสร็จนะครับกดไปที่โปรไฟล์แล้วก็ไปที่ประวัติการซื้อของได้เลยสินค้าก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมไปเดี๋ยวเราเข้า ไอ ดี กันเลยดีกว่าครับอาลุงสว่างตรงนี้เราก็เข้า ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเผ่า วี สิบ นะครับเอ้ยเผ่า วี สิบ เดี๋ยวนะเผ่า วี สิบ อะเผ่า วี สี่ tier สิบดิเออโอ้เลยนะอุ้ยเหมือนจะได้เป็นเผ่ามนุษย์ด้วยนะครับผมราคาสี่ร้อยบาทเอ้ยสี่ร้อยห้าสิบเดี๋ยวพูดผิดบ่อยเชียวนะแล้วก็มีนี่นะหกหมัดนะครับสำหรับ God Human แล้วก็มีโมจิตื่นเพื่อนๆโมจิตื่นอย่างนี้เลยนี่ตื่นครบไหมอ่ะเดี๋ยวดูกด skill ให้ดูนะครับกด skill ก็คือตื่นครบแน่นอนนะแบบนี้และก็จะมีดาบคู่โอเด้งนะครับซึ่งเดี๋ยวขยับกล้องแป๊บได้ทำการฟาร์ม mastery เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปลดล็อกครบทุก skill เลยนี่ใช้ได้หมดเลยนะครับอ่าฮะแล้วก็มี item อะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อเลยนะครับดาบคู่โอเด้งบิเซนโตบัตตี้ซอสคาเวนเดอร์ซีเบอร์สไปกี้ไทเดนทูชิตะยามะเออตีบอสแอดมินแล้วแล้วก็อันนี้มีผลแดงนะครับเป็นผลกาวิตี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีกระจกให้ด้วยแต่เราทำเผ่าแล้วไงเออเพื่อจะทำเผ่าอื่นต่อแล้วมั้งมันต้องใช้ไหมอันนี้ผมไม่ทราบนะอ่าฮะนี่ครับสำหรับ ไอ ดี สี่ร้อยห้าสิบบาทซึ่งเป็นเผ่า วี สี่ ระดับ tier สิบได้โมจิตื่นได้ดาบคู่และหมัดครบทุกชนิดนะครับทุกคนยังตึงแบบว่าตึงมากๆเลยอ่ะเพื่อนๆถามว่าบางคนนะครับไม่รู้ว่าจะดูยังไงว่าเป็นเผ่า วี สี่ แล้วนะครับสามารถดูได้ตรงซ้ายล่างเลยครับมีแถบเห็นมีแถบหลอดตรงนี้ไหมครับแถบบาร์ตรงเนี้ยตรงซ้ายล่างแถบดำๆอะครับทุกคนนั่นแหละครับผม ก็คือจะเป็นแถบที่เอาไว้เก็บ stat ของเผ่า วี สี่ เวลาที่เราจะแปลงร่าง อันนี้ผมไม่รู้จะต้องพูดยังไงนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับดูตรงซ้ายล่างได้เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคือเมื่อกี้นะผมจะไปฟาร์มแล้วแล้วกด skill เผ่า วี สี่ โชว์แต่ว่าเหมือนว่าจะมีโปรนะครับแล้วก็ลองฟาร์มอยู่ด้วยเดี๋ยวไปแย่งเขาฟาร์มไม่ใช่อะไรหรอกครับฟาร์มเขาฟาร์มตามเขาไม่ทัน Dimension Spawn แล้วคืออะไรอ่ะท่านผู้ชมอุ้ยมันคืออะไรอะครับ อันนี้อันนี้ไม่รู้เลยรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนผมจะโดนเปิดด้วยนะครับท่านผู้ชมอะไรครับเนี่ยจะเปิดหรออุ้ยอุ้ยตายตายไม่ได้มังตัวเองบอกเลยนะครับว่าผมอะ พี วี พี ไม้ไปแต่ว่าตอนนี้มันจับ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 อะไรวะเนี่ยโดนเสกเฮ้ยมาจากไหนอีกตัวหนึ่งเยอะไปหมดเยอะไปหมดอืออืออ๋อ ขอแบบแค่หนึ่งหนึ่งก็ก็ยากเลยว่าเออสุดยอดไปละโอเคตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเดินทางมาที่เกาะล่าสุดใช่ไหมเออเกาะไม่ใช่ล่าสุดเออเอาเป็นว่าเรามาที่เกาะนี้นะผมจำชื่อไม่ได้นะใครรู้ชื่อก็คอมเมนต์บอกเพิ่มเติมมาได้นะเดี๋ยวผมจะมาฟาร์มเก็บค่า stat ของเผ่า วี สี่ และจะมากดใช้ให้ท่านเพื่อนให้ท่านผู้ชมทุกคนดูนะครับท่านเพื่อนๆเหมือนผมงงว่าตัวเองจะพูดอะไรอะตอนนี้จริงคือป่วยแบบป่วยจริงเบลอไปหมดแล้วเนี่ยพูดอะไรผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนที่เก็บ stat เสร็จกันเลยดีกว่านะครับจัดไปอ่ะเจอกันครับโอ้โหเกือบตายทุกคนเกือบตายแล้วตอนนี้สามารถกดเผ่า วี สี่ ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวสาม สอง หนึ่งนะแล้วกดเลยดีกว่านะครับผมเอากดไม่ได้แล้วเอาใหม่เอาใหม่เก็บอีกนิดนึงอ่ะได้แล้วกดตัว Y เลย let's go แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเผ่ามนุษย์ วี สี่ tier สิบนะทุกคนขั้นสูงสุดคือเอาไปแบบพร้อม พี วี พี นะครับไม่ต้องปั้นขั้นใดๆอีกแล้วนี่นะครับผมคือแบบมีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนกดโซแล้วแบบล่องหนอะไรอย่างนี้ด้วยนะผมก็ตกใจนึกว่าตัวผมหายไปไหนนะ คือเท่จัดอะทุกคนดูนะโซปุ๊บนี่นะโซล่องหนนะครับแล้วก็ damage แรงขึ้นนะสำหรับเผ่ามนุษย์ก็ค่อนข้างที่จะแบบถือว่าโกงใช้ได้เลยนะครับผมนี่เอาเรื่อง ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเผ่า วี สี่ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเผ่า วี สี่ tier สิบนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถมาใช้บริการ Happy Store ได้เลยแล้วก็จะสุ่มแจกสำหรับคอมเมนต์คุณผู้ชมที่น่ารักนะครับสุ่มแจกทั้งสอง ไอ ดี เหมือนเดิมนะครับทุกๆคลิปผมจะมีสุ่มแจกเนาะโอเคเดี๋ยวไปรับชมคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นอะไรกันต่อไปฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายนะทุกคน เจอกันใหม่ครับผม จ้า